ให้เห็นภาพตรงกันนะครับ แล้วการทยอยเอาที่ดินของภาครัฐไปให้ทางท้องถิ่นใช้ หรือทางเอกชนใช้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำในสากล เวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยเวลาจะทำสวนสาธารณะท้องถิ่นต้องเป็นคนซื้อ แต่ถ้าเกิดท่านไปดูจากต่างประเทศเนี่ยเขาจะแบ่งเลยว่าที่ดินของรัฐเนี่ยแบ่งเป็น federal เท่าไหร่แบ่งเป็นของ local เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการมันก็จะบริหารจัดการได้ ซึ่งสอดคล้องไปกับเรื่องที่สองอย่างเรื่องเรื่องน้ำท่วมแบบนี้ตอนนี้ทุกเมือง sponge city sponge ที่แปลว่าฟองน้ำนั่นแหละ เมืองฟองน้ำเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเรื่อง climate change ที่โดนทุกเมืองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีแนวคิดตรงนี้ว่าจะทำยังไงในการเปลี่ยนผังเมืองก็ดี การเอาที่ดินที่มันเป็นประโยชน์เป็นพื้นที่ที่จะเอาไว้เก็บน้ำไม่ให้กระทบประชาชนก็ดี ไอ้พวกนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางพวกเราทำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมสรุปทั้ง ยี่สิบเอ็ด ข้อของท่านแบบนี้ครับในการทำงานนะครับทั้ง ยี่สิบเอ็ด ข้อของทั้งท่าน แล้วก็ทั้งข้อเสนอของทางฝั่งสสก้าวไกลด้วยเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับว่าในในเชิงการทำงานเชิงรุกก็มี อย่างเมื่อกี้ท่านผู้ว่าบอกว่าต้องการ talent ทำยังไงให้กรุงเทพเป็น metropolitan city ขึ้นมานะครับเราก็มี workation visa ตอนนี้การบริหาร expat เป็นแบบนี้ครับ อันที่หนึ่งก็คืออยู่ได้ สาม เดือน เสร็จแล้วคุณไปอรัญประเทศ แล้วก็ทำวีซ่ากลับเข้ามา กับอีกแบบหนึ่งที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำไปก็คือ แอล ที อาร์ สิบ ปีไปเลย มันกลายเป็น สาม เดือนกับ สิบ ปี แต่ digital nomad พวกนี้เขาต้องการมา สอง ปี เดี๋ยวเขาไปบาหลีต่อ แล้วเดี๋ยวเขาไปที่อื่นต่อ ไอ้ตรงนี้มันยังไม่มีอยู่ เราก็เลยเสนอว่าจะทำ work workation visa ตัวนี้เพื่อดึงดูดนะครับ talent ต่างๆ ให้เข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานครให้ได้มากที่สุดเป็นต้น แต่ในขณะเดียวกันก็มีการทำงานเชิงรับนะครับ รับ พี เอ็ม สองจุดห้า รับน้ำท่วมนะครับ รับรายได้ของกรุงเทพมหานครที่น้อยลงภาษีที่ดินอะไรสักอย่างเนี่ยก็จะมีการทำแบบนี้เหมือนกัน แต่คราวนี้ในเชิงรุกกับเชิงรับเนี่ยมันมีองค์ประกอบต่างกัน บางอันเนี่ยมันเป็นเรื่องของกฎหมายที่ไม่อนุญาตให้กรุงเทพมหานครทำอยากจะแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ถ้ารถต่ำกว่า สี่ ล้อเป็นการบริหารของกรุงเทพมากกว่า สี่ ล้อกลายเป็นการบริหารของคมนาคมหรือเป็นที่อื่นไปเพราะทำให้ท่านผู้ว่าเนี่ยทำงานไม่ได้เต็มที่ อันนี้เนี่ยเป็นข้อจำกัดทางกฎหมายที่ทำให้ผู้ว่าทำงานไม่ได้ ผมก็จะได้ไปแก้ตรงนี้ให้ ส่วนท้องถิ่นของกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วข้อมูลนี้เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบ ประชากรเฉลี่ยตามเขตการปกครองต่างๆ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แกน Y ก็คือจำนวนประชากรนะครับ ตัว bar graph เนี่ยก็คือแต่ละพื้นที่ในการปกครองทั่วประเทศไทย ถ้าเป็นสีส้มเนี่ยคือเขตปกครองของกรุงเทพมหานครที่สกจะต้องรับผิดชอบประมาณแสนคนโดยเฉลี่ยนะครับ ในขณะเดียวกันอบตนะครับ เจ็ดพัน ถ้าเป็นเทศบาลตำบล หนึ่งหมื่น ถ้าเป็นเทศบาลเมือง หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าเป็นเทศบาลนครในจังหวัดอื่นๆ ประมาณ ห้าหมื่น คราวนี้ผมเปรียบเทียบทางฝั่งซ้ายสุดที่เป็นสีส้มของกรุงเทพ กับที่เป็นจังหวัดอื่นๆ ท่านจะเห็นครับว่าค่าเฉลี่ยของประชากรที่อยู่ในท้องถิ่นอื่น ที่อยู่ในความรับผิดชอบของเขตปกครองนั้นๆ จะอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ ในขณะที่กรุงเทพมหานคร ห้าสิบ เขตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ตรงนี้เนี่ยความรับผิดชอบที่ที่ท่านจะต้องทำงานเนี่ยมากกว่าพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยประมาณ ห้า เท่าด้วยกันในการดูแลพี่น้องประชาชน อันนี้เป็น point ที่หนึ่งนะครับ ขอหน้าต่อไปครับ point ที่สองที่ผมเริ่มเห็นนะครับในการพูดคุยกับกระทรวงมหาดไทยมากขึ้น แล้วก็คุยกับทางสกทางกรุงเทพมากขึ้นเนี่ย take away มันก็คือว่ากรุงเทพมหานครไม่มีกลไกท้องถิ่นระดับรองลงมาในการจัดทำบริการสาธารณะเหมือนจังหวัดอื่นๆ ฝั่งขวานะครับคือจังหวัดอื่นๆที่ เราดูแลมานะครับในระดับประเทศ ในระดับจังหวัด ในระดับท้องถิ่น แล้วก็ในระดับท้องถิ่นขนาดเล็ก จากนายกจากสสจากอบจจากสอบจไปเป็นนายกเทศมนตรี ไปเป็นสทไปเป็นนายกอบตอบจทางฝั่งขวาก็คือสัดส่วนต่อประชากรที่ layer of governance ของแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับท่านผู้ว่า คราวนี้กลับมามองใน